เครื่องดีเกียร์ทน แล้วได้เลทผ่อนแค่ หกใบเทา มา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 ดูกันว่าสวยแค่ไหนกับ Vios คันนี้เลย ได้โฉมหน้าสวยๆ แบบนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญคันนี้นะคะ ด้านข้างมีไฟ แอล อี ดี แล้วแม็กอลอยแท้เดิมจากโรงงาน กระจกข้างก็มีไฟเลี้ยวมาให้พร้อม มาดูภายในกันว่าสวยใสแค่ไหนกับพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen เกียร์ออโต้ บอกเลยคันนี้ได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดง ภายในกว้างขวางนั่งสบายเบาะไม่มีขาดไม่มีย้วย เดินทางไกลๆสบายใจได้เลยกับปี สองพันสิบแปด หนึ่งจุดห้า ตัว G คันนี้ ตอบโจทย์ต่อการใช้งาน ด้านท้ายของเขาจะเป็นตัว G ตัวท็อปกล้องมองหลังจัดมาให้พร้อมกับคันนี้นะคะ มือเดียวป้ายแดงวันนี้เอาค่าตัวไปเลยกับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท อยู่ต่างจังหวัดซื้อรถไปเห็นรถสบายใจได้เลย เดี๋ยวล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ของเราเราเชิญบริษัทกลางมาตรวจเช็คให้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด และที่สำคัญอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทย วันนี้จัดมาให้แล้วกับราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เลทผ่อนหกใบเทาตลอดอายุสัญญา จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ซื้อรถสวยคุณภาพดีพร้อมใบ warranty แล้วพบกันนะคะ